สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้มาพบกับผมนักล่าต่อหลุม เช่นเคยครับผมวันนี้ มาเปลี่ยนแนวจากคลิปที่แล้วนะครับสำหรับ FC ที่ได้ชมนะครับ คลิปที่น้องทีมงานเขาท้าผมมานะครับ กินไข่ข้าว ครับผมไข่เป็นตัวนะครับ วันนี้ผมได้มาพอดีน้องเขาบอกว่า พอดี ไก่ตัวแม่เขาตายนะครับโดนหมากัด ไข่เขาฟักแล้วนะครับนี่ออกมาเป็นตัวนี้ ไม่มีตัวอื่นฟัก ก็เลยเอาต้องมาต้มลองเขาเอามาให้ผมนะครับลองต้มแล้วแกะมาดูโอ้โหมันเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นไข่ข้าว วันนี้ก็เลยมาลองกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผมน้ำจิ้มสามรสนี่ตำเองครับผมทำเองครับผมนี่ กับดอกหอม ผักชีครับผมนี่ผักชี ลองชิมให้ดูนะครับ รับรอง ความอร่อยเดี๋ยวกับแก้มด้วยนะครับนี่ กับแก้มด้วยนะครับผมติดตามครับ เดี๋ยวลองดูสักลูกก่อนนะครับ นี่ แกะของมันจะประมาณนี้ครับผมนี่ครับผม จิ้มเลยน้ำจิ้มสามรส อร่อยและเด็ดกว่าคลิปก่อนนะผมเพราะคลิปก่อนผมทานแบบสดๆไม่ได้ผ่านน้ำจิ้มสามรสนะครับ อันนี้อร่อยครับ อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยครับ เด็ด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 กับน้ำจิ้มสามรสนะครับจิ้มซีฟู้ด ถือว่าอร่อย ใส่น้ำยาฆ่าเชื้อไปนิดหน่อย นี่ครับ อร่อยครับอร่อย สำหรับคนที่ชอบนะครับสำหรับบางคนอาจจะไม่ชอบทานนะครับเป็นไข่ข้าวอะไรพวกนี้ แต่มันก็อร่อยครับผมสำหรับผม คราวก่อนทานไปที่น้องเขาท้ามานะครับก็เลยติดใจ คลิปนี้เลย น้องชายให้มานะครับไข่ อร่อยอร่อย อร่อย ยอดครับ นี่ครับ แบบนี้กันเลยนะครับแบบสดๆจวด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  เด็ด นะครับ ใครที่ยังไม่เคยลองนะครับ ลองนะครับผม สุดยอด ครับผมฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ผมและทีมงานขอบคุณทุกท่านครับ ที่ให้การติดตามรับชม แล้วก็ให้การติดตามมาตลอดครับผมครับ สวัสดีครับ